สุขสบายดี สำบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่เข้าเบิ่งเข้าชม ช่องป้าเม้า ทักทายสบายดี ไปเลาะมายกหนึ่งแล้วพี่น้อง เลาะหลกหญ้า เบิ่งเล็บมือ <laughs> มือจะแม่นซาด เลาะหลกหญ้า เตรียมสิหว่านปุ๋ย ข้าวก็สิประมาณนี้ แต่ว่าบ่มีน้ำ บ่มีน้ำ เฮาก็สิเลือกหว่านไฮ่มีน้ำ คันบ่มีน้ำนี่มันเปล่าประโยชน์เด้เนาะที่เนาะ มันสิบ่แตกบ่ได้เนาะ มันสิเสียปุ๋ยเนาะ มื้อนี้มานากับลุงที ลุงทีถางหญ้าถ่า ถางหญ้า ป้าเม้าก็หลกหญ้า เลาะเลาะมาพุ้นละ ไปเลาะเบิ่งว่าไฮ่ใดมีน้ำบ่มีน้ำ แล้วก็ระบายน้ำไว้ จะเริ่มหว่านปุ๋ยแล้ว ปุ๋ยกระสอบเดียวดอก กะสิบ่ทั่วนาดอก สิเลือกหว่าน <laughs> เลือกหว่านเนาะที่ เลือกหว่าน สิเบิ่งว่า ตัวใดแหน่เนาะ ตัวใดแหน่สมควรหว่านบ่สมควรหว่าน แถวคันมันบ่ถางก็ได้ดอกลุงทีเอ้ย เหยียบหะไปโลด มาพักผ่อนซะก่อน มันยกหนึ่งล่ะ เหื่อแตกเหื่อแตน เว้าไปนำก็บ่ได้เว้าละดอก หลกหญ้าไปนำ
รู้ไหมได้อะไรเนี่ย
ได้อะไรเหรอ
อย่าด่า
ได้ตัวเดียว
ได้ของใดเนี่ยอะไร
บายดี
สบายดีมาพี่น้องเอ้ย
มันครบเด้อ บ่ได้เอาออกซอยได้ แล้วล่ะเนาะ ยังเล็กๆน้อยๆก็อย่ามันดอก ข่อยมาเลาะนำนา ข่อยก็สิดึงออกนำ เอาไปใส่กระต่า
เออ
นาน
เล็บ เล็บ
งานหนักก็เลยเอิ้นผู้ซอยพี่น้อง ผู้ซอยก็คือลุงที ซอยงานหนัก เอาปุ๋ยมา หาลุงทีมาซอย ขอบคุณ FC ทุกคนเด้อ ทุกกำลังใจ หน้าดำปื้อๆ โอ้ พี่น้องเอ้ย ไปดึงลุงที่น่ะได้มีดทางหมองมันนา สบายดี ลุงที่ทางหมองนาแหละป้าเม้าดึงเอาเป็นต้นหมองมันบาง ป้าโทษบ่ธรรมดา นี่ เฮาก็สิเลือกหว่านแต่ตัวมันเป็น ตัวมันมีน้ำเนาะ ป้าเม้าสิทดลองเบิ่งเพราะป้าเม้าบ่เคย เคยอยู่แต่หว่านน้อยเดียว ซื้อดำ 4-5 โลหรือว่า 10 โลสินะของเงินบ่หลายเนาะ
มาหยอดเอา
มาหยอดแต่ตัวมันขี้หลายๆที่สุดหั่นนะ มันกะ งามอยู่พี่น้องเอ้ย มันก็งามอยู่แต่ว่าปีนี้ เห็นของพ่อเลิศงาม งามอีหลีของพ่อเลิศนะ ก็เลยอันสิเฮ็ดตามเพิ่นลองเบิ่ง <laughs> ถามเอาสูตรนำเพิ่น ได้ของกินมาเด้ เอิ้นลุงที่มาพักผ่อน
ให้ตู้บ่ได้ดำไปได้แต่ว่าคือเกี่ยวงาม
เออ เอาเจ้าขับน้ำเขาถือ
เอียบ่เอียเป็นนะเหือ
เออ กับน่ะ
มันให้น้อยมันนี่ล่ะมันที่ดำ
เสียแต่บ่มีน้ำเนาะ
เออ
คันมีน้ำงาม
อันนี้ก็งามอยู่ได้
ลุงที่เอา กินก่อนจังเอาแห้งเฮาไปหว่านปุ๋ยบาดนะ อาหาร
อาหารเสริม
อาหารบำรุง <laughs> ตอนนี้
ดีนะงาดำ ฮะ เดี๋ยวซอยบ่
ให้เจ้าเล็กตะซอย กินอยู่ติ
กินอยู่ หากส่วนใหญ่สิกินแต่ดีนะ
เอ้ย ไม่ดีหน้าก็กินไม่ได้เหรอ
ได้ ได้เบิด <laughs> ขอบคุณครับผม
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณทุกคำคอมเมนต์ ขอบใจลุงที่มื้อนี้มาซอย ขอบใจหลายๆเด้อลุงที่มาซอยข่อยเด้อ อีคอมก็ยังมีผู้มาซอยอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> ลุงที่มาซอย กินซะก่อนพี่น้อง ทั้งสิกินทั้งสิเว้าเด้อบาดนี้ ขอบคุณหลายๆ กำลังใจมาสุดๆ เพิ่นคอมเมนต์ให้กำลังใจป้าเม้าเนาะ ก็ทำดีก็ได้ดีพี่น้องเนาะ แม่นความเพิ่นนั่นละ เฮาเฮ็ดนำคนเฮ็ดบ่ได้คุณก็เฮ็ดเอาบุญเพิ่นว่า ป้าเพิ่นเว้าถืกเด้พี่น้อง ก็บ่มีแต่ป้าดอก หลายๆ คู่หลายๆ คน มากินแซนด์วิชนำกัน เอาเหือเอาแฮงก่อนเด้อ บางทีเราบอกเขากล้องนำข่อยบ่เนาะ เราอายกล้องบ่
ส่วนนี้แหละดำพวกเรา
เรา แหล่ดำโพดเราอะ ไอ้คนจะจีรอได้ขายอยู่บ่จีรอน่ะ
ได้แต่แล้วให้ เจ๊ทองครับเนี่ยให้เจ๊ทองท้องเสื้อ
น้ำในไห้คันสิไทยคันสิถ่ายถิ่มผัดไว้ล้างมือ
ไว้ใส่บ่
ใกล้สิอันนั้นซะก่อนใกล้สิเกี่ยวเขาซะก่อนว่ะ เดือน10ซะก่อนเด็กสิมาล้าง เอาผ้าขาวบางมาใส่
มันเต็มแบบหานะแบบเอายังมาปิดไว้นะ ว่ามันเต็มแบบหาแนวมาปิดไว้บัดนี้
กินแซนด์วิชกับนมเปรี้ยวเอาแรง เตรียมสิหวานผุยบัดนี้ กระสอบหนึ่ง คือมาแซะแปลว่ากินตอนหิวนี่
<laughs>
แซ่บอยู่สิ
แซ่บอยู่
คันบ่เมื่อยแห้งกับเขาไปส่งนี่เนาะ คันทำเมื่อยแห้งกับบ่หาเนาะ
ห้องตัวนี้นะบ่บุ้งตัวนี้หัวห้องนี่
มองห้องหาปีแล้วนี่ เจ้าจะซื้อมีดเคาะอะไรพันเนาะ <laughs> ว่าสิหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ลืมเสียมปะเมาน่ะมันลายแนวถือพวก
ตัดแล้วไม่เขาก็เอา
เฮามีผ้าเนาะบ่เป็นหยังเนาะ เบิ่งก่อนท่านเฮากะบ่รอดเฮาก็เมื่อแล้วเฮ้ย <laughs> ใครจะให้ตัวเองตายเนาะ <laughs> เฮ็ดเวียกก็ได้ ทีแรกป้าเม้าว่าสิห่อข้าวมา บางทีว่าบ่ห่อก็อย่าซั่น เออ คันบ่ห่อแล้ว เอากินนมกับขนมเลย บ้าคือสิแซ่บเนาะ เสียงดูดจน <laughs> เสียงดูดจนโก้โก้
บ่ได้ดูดเทิง
<laughs> จักเจ้าจักข่อยละ อร่อยที่สุดเลย
ไวตามิลแบบเป็นขวด ขวดละ 10,000 บ่
บ่ 12 ถ้วย แซ่บได้ข่อยแบบนั้นน่ะ ข้นดีเนาะ
ไปกินอันนั้น
เออ ไวตามิน
กินดีๆ ไปกินอ่ะ พวกไวตามิลเป็นขวด
ข่อยน่ะกินแลคตาซอยนี่นะ เดี๋ยวมันอิ่มได้แลคตาซอย มัน
อิ่ม
มันเป็นถั่วเหลืองนะ ตัวข่อยให้เจ้านะ
อันนี้
อ่ะ ตัวนี้นะมันเบาท้อง มันเป็นหมากไม้ มันเบาท้อง
ยังดีหน้าบ่
บ่แม่น รัสมิล
เป็น ตอนอยู่กรุงเทพฯกินแลคตาซอยกับขนม
ลุงทีกำลังแบ่งปุ๋ย แดดกะแดด แดดตอนนี้เกือบเที่ยงแล้วเนาะลุงที ตอนนี้เกือบเที่ยงแล้ว ตอนหว่านปุ๋ยป้าเม้าก็สิบ่ได้เก็บภาพเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดงานแหละ เบิ่งเป็นบางช่วงบางตอน <laughs> เบิ่งเป็นบางช่วงบางตอนเนาะ ตามความสะดวก คันได้เฮ็ดแล้วเฮาก็สิฟ้าวเฮ็ดไปเรื่อยๆ มื้อนี้สิให้มันแล้วหั้นนะ คันได้หว่านก็บ่เฮิงปานใดเนาะลุงที
แม่น บ่เฮิงนะ
ชั่วโมงหนึ่ง 2 ชั่วโมง เฮาก็เบิ่งไปนำเนาะ หว่านก็หว่านที่ หว่านบ่หนาแฮงหั้นนะพี่น้อง เอาพอว่า พอมีอาหารกิน เอาแบบนั้นเลยบ่ <laughs> เพิ่นบ่ตัก ข้อยบอกให้ตัก <laughs> ตามบายเด้อ แล้วแต่ถนัด ปุ๋ยก็ไปอุดหนุนฮ้านแม่ใหญ่เขียวพี่น้อง ปุ๋ยก็ได้ ไปแว่แม่เขียวล่ะ แว่จ่ายเงินเพิ่น กระสอบหนึ่งเกือบ 900 ละ กระสอบหนึ่ง 880 บาท แม่เขียวว่ามันลดแล้วว่า คันซื้อมาถืกก็ขายถืกแล้วว่า ซื้อมาแพงก็ขายแพง ก็เลยลองลงทุนเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ มันกระเทินว่าเฮาเสียเหื่อเสียแฮงแล้ว อยากให้มันได้หมากได้ผล ลองเบิ่ง ป้าเม้าก็ เพราะว่าปีนี้เฮาอันใช้จ่ายลดค่าแรงงานลง เพราะว่ามีแต่เฮ็ด มีแต่อันเฮาเฮ็ดเองเด้ จ้างมีแต่แรงงาน มีแต่สาวจ่อยกับลุงที กะตอนจบ ลุงทีนี่ <laughs> บ่ได้ไปนำพี่น้องเอ้ย ตอนจบ หามีโอกาสก่อนเด้อลุงที ข่อยถืกเลขก่อนเด้อ ข่อยจึงสิเลี้ยงเจ้า <laughs> ให้ข่อยโชคดีก่อน คันข่อยโชคดีข่อยสิเลี้ยงเจ้าใหม่ดอก พอดีแล้วดำนากะพาเอื้อยไปเลี้ยงหมูกระทะ พาครอบครัวหั่นน่ะ เอื้อยน้องครอบครัวไปเลี้ยงหมูกระทะ สาวจ่อยเพิ่นก็บ่อยาก เพิ่นบ่ไปนำ แล้วการพอดีเบิด 700,000 ปลายพุ้นเด้ลุงที แล้วก็เฮอ 1,000 กว่าบาทพี่น้อง ไปเลี้ยงน้ำมกน้ำใจ เลี้ยงพี่น้อง ความสุขเนาะพี่น้องเนาะ แล้วไฮ่แล้วนา ลุงทีไปบ่ทันซะ ก็เลยบ่ได้กินได้หยำเจ้าฮะ นัดกันเลยเพิ่นมาบ่ทัน เพิ่นไปอันเลาะนาเพิ่น
ติดธุระ
ติดธุระไปเลาะนาเพิ่น ผัดย่างบัดนี้บ่มีรถขี่ โอ้ยกะเลยบ่มีลาภปากซะ คันข่อยโชคดีก่อนลุงทีเอ้ย ข่อยสิเลี้ยงเจ้าดอก คันข่อยโชคดี วอร์มข่อยบ่ฮะ
แม่น
อุ้ย จะแม่นข่อยติมหัววอร์ม
ว่าจะใส่แล้วบ่ หรือว่าเพิ่นไปใส่อยู่พุ้น
ใส่เลย ข่อยสิหิ้วซอยเจ้า มันจังบ่หนัก <coughs> เอาอันนั้นน่ะนะ เอาโอน่ะตักน่ะ โอแดง
บ่ทันใจ
โอ้ย อยากให้ได้ดังใจหยังกะ เอาคลิปนี้พาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ป้าเม้าจะขอจบไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคำคอมเมนต์เด้อ คอมเมนต์สิ่งดีๆ เนาะ ก็ขอให้คอมเมนต์กะเมนต์สิ่งดีๆ เป็นพลังงานบวกดีๆ ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจเด้อ FC เบิดทุกผู้ทุกคน คิดเงินให้หมานเงิน คิดทองให้หมานทองเด้อ โชคดีเบิดทุกท่าน พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
สบายดี
บายดี